สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ฟ้าหลังฝน ติ๊กฉัตรมงคล วัย ห้าสิบสาม ไม่ทิ้งเขาเจ้าพ่อละครพื้นบ้าน ถูกตัดหางหนีเป็นเด็กเสิร์ฟที่อเมริกา เปิดชีวิต ติ๊กฉัตรมงคล ดิ้นรนสู้เปิดท้ายขายของวัย ห้าสิบสาม ไม่ทิ้งเขาเจ้าพ่อละครพื้นบ้าน หากย้อนกลับไปยุคหนึ่งยุครุ่งเรืองของละครพื้นบ้านคอละครหลายท่านจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเป็นอย่างดีสำหรับ ติ๊กฉัตรมงคลบำเพ็ญ อดีตพระเอกชื่อดังที่เคสร้างชื่อเสียงผลงานละครดังไว้หลายเรื่องโดยเฉพาะละครจักรจักรวงวงหรือละครพื้นบ้านช่วงเช้าเสาร์อาทิตย์อาทิ ปลายฝนต้นหนาว ดาวพระศุกร์ไกรทอง กรอบเพชรเศรษฐี ลูกที่ถูกลืม ตอนนั้นขายสร้อยและรองเท้าสานของผู้หญิงแต่ตอนนี้ไม่ได้ไปแล้วเพราะขายไม่ค่อยประสบผลสำเร็จก็เลยเลิก ใครจะมองต้องมาขายของเปิดท้ายคือผมไม่ได้มองตรงนั้นไม่ได้คิดว่าใครจะมองยังไงที่เราจะทำงาน ผมอยากทำให้เขาเห็นด้วยว่าเราขยันไม่เกี่ยงงานเรามีความสามารถทำได้หลายๆอย่างสายตาคนอื่นกำหนดชีวิตผมไม่ได้ ซึ่งปัจจุบัน ติ๊กฉัตรมงคล ได้หวนคืนจอกลับมารับงานแสดงในวงการอีกครั้งและแม้จะไม่ได้เป็นพระเอกเหมือนก่อนแล้วเจ้าตัวก็ยังตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ ตอนนั้นขายสร้อยและรองเท้าสานของผู้หญิงแต่ตอนนี้ไม่ได้ไปแล้วเพราะขายไม่ค่อยประสบผลสำเร็จก็เลยเลิก ใครจะมองต้องมาขายของเปิดท้ายคือผมไม่ได้มองตรงนั้นไม่ได้คิดว่าใครจะมองยังไงที่เราจะทำงาน ผมอยากทำให้เขาเห็นด้วยว่าเราขยันไม่เกี่ยงงานเรามีความสามารถทำได้หลายๆอย่างสายตาคนอื่นกำหนดชีวิตผมไม่ได้ ซึ่งปัจจุบัน ติ๊กฉัตรมงคล ได้หวนคืนจอกลับมารับงานแสดงในวงการอีกครั้งและแม้จะไม่ได้เป็นพระเอกเหมือนก่อนแล้วเจ้าตัวก็ยังตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ